สดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอหนองสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ มาจากโคราชนะคะ มารับเองนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับนะคะ มารับเองเลยนะคะแต่ลูกค้านะคะ เอารถมารับเองค่ะ ถึงที่เลยนะคะ8แถวจานคู่นั่งขับ เครื่องหยอดข้าวนะคะ ตัวนี้ดูนะคะคุณลักษณะนะคะ คานเป็นคาน2ชั้นค่ะ คานมีความกว้าง1.80 เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ ทีนี้จานเป็นจานใบขี้เมาค่ะ จานใบขี้เมามีลูกปืนแต่ละข้างอยู่2ตลับ2ข้างต้อง4ตลับ8ขาก็32ตลับนะคะ ตัวนี้คือขากบค่ะ ทีนี้กงจักรมี2กงจักรนะคะ แยกเป็น2กงจักรนะคะ กงจักรมี2กงจักรแยกเป็น2กงจักร เราจะแยกเพลาออกเป็น2เพลานะคะ แยกออกเป็น2เพลาค่ะ ตัวนี้เท่ากับการทำงานของเครื่องนี้มีคน2คนทำงานนะคะ ถ้าข้างหนึ่งมีปัญหาแต่ข้างหนึ่งก็ยังสามารถใช้งานได้นะคะ ตัวนี้ดีเยี่ยมแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูโดยรอบนะคะ ถัง มี4ถังนะคะ ถัง ใส่ข้าวได้ถังละ20กิโล4ถังก็คือ80กิโลนะคะ จานที่อยู่ในถังนะคะ ในถังข้าวที่เราใส่ไว้นี้ จะเป็นจานแบบโรยนะคะ แบบโรยหรือแบบหว่าน แล้วเราก็แถมจานนะคะ จานที่แถมคือจานตัวนี้นะคะ จานแบบดำเป็นกอกอให้นะคะ ลูกค้าต้องการแบบโรย หรือต้องการแบบดำเป็นกอกอก็สามารถเปลี่ยนออกมาได้นะคะ ใช้จานนะคะ เปลี่ยนจานได้นะคะ ตามใจชอบของลูกค้านะคะ เอาขึ้นเลย กำลังจะเอาขึ้นรถนะคะ เอาขึ้นรถนะคะ ลูกค้าตามมาเพื่อนำขึ้นรถนะคะ นำขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถพอลูกค้ามารับเองอำเภอหนองสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตัวนี้นะคะ ของลูกค้านะคะ แพมนับเอาเงินเลยแพม นับเอาเงิน ลูกค้ากำลังจะจ่ายเงินนะคะ มารับเองถึงที่ค่ะ มารับเองถึงที่นะคะ ตัวนี้ 32,000 บาทนะคะ8แถว จานคู่นั่งขับนะคะ ตัวนี้นะคะแพมนับเงินแพม เดี๋ยวกำลังถอยรถมานะคะ เพื่อเอาเครื่องขึ้นนะคะ เครื่องขึ้นนะคะ ดูนะคะนี่ ขอบคุณลูกค้าอำเภอหนองสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่มารับเองมาตั้งไกลนะคะ มาตั้งไกลมารับเองเลยนะคะ มาถึงที่เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ สวัสดีค่ะ